สวัสดีค่ะพบกับอ้อร้านหมอแว่นตาศาลายา วันนี้อ้อมีทิปสำหรับกรอบแว่นนะคะ หลาย ๆ ท่านบอกว่าจะเลือกกรอบแบบไหนดี ตอนนี้อ้อนำกรอบแบบฮิต ๆ เลยค่ะ มาให้ดูกันนะคะ แล้วก็ลองมาเลือกหรือมาตัดสินใจไปพร้อม ๆ กันว่าแต่ละทรงนั้นมีความเหมาะสมกับเราหรือไม่ วันนี้อ้อจะพามาดูกรอบที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ น้องๆสนใจกันมากเลย แล้วก็ขายดีมากสำหรับวันนี้นะคะอ้อจะนำมาให้ดูทั้งหมด 4 รุ่นที่กำลังที่ขายดีนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของทรงอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ rose gold ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อจะมาใส่ให้ดูทีละตัวนะคะ ว่าแต่ละตัวมีความสวยงามที่แตกต่างกันอย่างไร ค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ ใส่หวานๆนะคะ ก็จะใส่เป็นลักษณะของสี rose gold ทรงหยดน้ำที่ใหญ่ๆนะคะ เพื่อดูเนิร์ดๆนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของทรง square นี่ค่ะ สี่เหลี่ยมสำหรับน้องๆที่ สายแฟชั่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ชอบความ ใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของกรอบที่ใหญ่มาก แล้วก็สี rose gold มันก็จะทำให้หน้าเราดูหวานนะคะ แล้วก็จะมาที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น้อง ขายดีอันดับหนึ่งเลยสำหรับตอนนี้นะคะ ที่สาขาก็คือเป็นสะพานคู่ค่ะ จะมีลักษณะของตรงนี้นะคะ สองขานนะคะสะพานคู่ แล้วทรงตรงนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งทรงเป็นเหลี่ยม หรือเป็นออกหยดน้ำ alligator ก็มีนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่ารูปหน้าของท่านนั้นจะไปเหมาะกับทรงลักษณะไหน ซึ่งเข้ามาปุ๊บเราก็จะดูให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเหมาะกับอันไหนมากกว่ากัน นะคะ แล้วก็เป็นทรงนี้ค่ะสำหรับกรอบพลาสติกที่ใสๆก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะนี่ค่ะ เป็น oversize เลยนะคะ ตัวนี้อันนี้นี่คือเหมาะได้ทั้งเลนส์ สายตาแล้วก็เป็นลักษณะของสายตาที่เปลี่ยนสีก็สวยงาม ซึ่งจริงๆแล้วทรงแว่นตาเรามีมากกว่านี้ แต่วันนี้เนี่ยเรานำเฉพาะทรงที่เราขายดีมาก แล้วก็เป็นที่นิยมของเราณขณะนี้นะคะ ซึ่งค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทรงคร่าวๆนะคะ ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าสนใจจริงๆ ก็คือเข้ามาหาอ้อก็จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ เช่น สีผมรูปหน้า แล้วก็ลักษณะของการใช้แว่นกับสถานที่ต่างๆ ที่เราจะต้องดำเนินชีวิตประจำวันด้วยค่ะ